โอเคครับ สวัสดีน้องๆที่ชอบเล่น Free Fire ทุกคนนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย JAMEY GAMER คลิปนี้เราก็มาสุ่มกันอีกแล้ว โอ้โห ช่วงนี้รู้สึกว่าผมจะสุ่มบ่อยเหลือเกินนะ เปลืองหลายตังค์เลย แต่วันนี้ผมมีทุนแค่ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าเพชรเองไง สุ่มอะไรเอ่ย Thompson แน่นอน กำลังมาทุกคน ช่วงนี้ ผมลองไปคำนวณดูแล้วนะ ห้าร้อยเพชรนี่ผมน่าจะได้กดประมาณห้าครั้งนะทุกคน เออ ใช่ เพราะมันจะมี เก้า ยี่สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า พอสองเก้าเก้าเนี่ยผมลองบวกแล้วมันเป็นหกร้อยเพชรไง คือพอดีทุนผมมีแค่นี้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมี มีทุนหน่อยเราก็มาสุ่มต่อนะ แต่ห้าทีนี้มัน ถ้ามันได้ Thompson นี่คือมันจะดวงดีมากเลยนะทุกคน เออ แต่ก่อนเราจะไปดู Thompson ทุกคนมันจะมีกิจกรรม top up โอ้โห ทุกคนต้อง ต้องเติมเลยนะเนี่ย พ้ามันเท่มากดู โอ้โห สีอะไรนะ ออกส้มแดงไหม แดงส้ม ส้มแดง เข้ากับชุดสุดๆ เท่ โอเค ไม่เสียเวลาเรามาสุ่มกันเลย อันดับแรกเขาจะให้เรา เดี๋ยวนะ ก่อนทำการหมุน แตะที่บริเวณล่างซ้ายเพื่อเลือกรางวัล สองอย่างที่ท่านไม่ต้องการออก โอเค เราจะเอาอะไรออกดี นี่ดีกว่า กล่องสกินปืน ปึ๊บ โอเค อันดับแรก ผุน หมุนไปเลย <laughs> ผุน ขอโทษทุกคน หมุน เออ ไป กาวเพชร โอ้โห ผลึกคิดตัน แต่ แต่ก็ถือว่ายังไม่ถึงกับเกลือมากทุกคน มันสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะได้ผลึกคิดตันไง ยี่สิบเก้าไป ครั้งที่สอง ปุ๊บ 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 โอ้ อาหารหมา ครั้งที่สามต่อ ปุ๊บ เฮ้ย อาหารหมาก็ถือว่าไม่เกลืออยู่นะ โอ้โห บัตร เฮ้ย บัตรนี่มันจะ มันจะเอามาใส่ไว้ทำไมวะเนี่ย มันหามันง่ายมากเลย บัตรไดมอนด์เนี่ย โอ้โห อีกทีเดียว ครั้งสุดท้าย ไป โอ้โห ไม่ได้วะทุกคน โอ้โห เหลืออีกสามช่อง หมดตู้แน่ทุกคน สงสัยทุกคนจะต้องมาชมคลิปผมภาคต่อภาคสองแล้วแหละ เดี๋ยวผมไปเติมเกมก่อน น่าจะอีก อีกหลายวันเลยนะ กว่าจะได้ทุนมา คลิปนี้ก็รอไปก่อนนะทุกคนว่าผมจะได้ Thompson ไหม โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ ถ้าทุกคนชอบแนวสุ่ม สุ่มตู้ สุ่ม Free Fire สุ่มอะไร คลิปแนวเปลืองตังอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าผมพูดเป็นยังไง รีวิวเป็นยังไง โอเคครับ สวัสดีครับ